อันคือนั่นน่ะคือข่อยรอว่าหั่นบ่เร่งเสียงน่ะมันตัดไปคลิปใหม่มันตัด
ไข้หัวแต่เซา แต่ว่าก็บ่ทันหายดีปานใดโอ้นี่สวย
เจ็บคิง
มื้อนี้อยู่เฮาอยู่อำเภอหยังเกาะ
มันก็น่าล่าอีหยังเนี่ยครับ
สนามชัยเขต
สนามชัยเขตจังหวัดสระแก้ว
บ่แม่น
สะเซิงเซา
โอ้ฉะเชิงเทราบ่
ฉะเชิงเทรา แม่น
ไปอำเภอ60โลพู้นเดะนี่
ไปจังหวัด100 โล
ฟ้าอยู่ในโคกปานนั้นบ่
ไปจังหวัด100โลไปอำเภอ60โล
อีหลี
อยู่ห่างไกล
โอ้นี่สวย
ตัวเมืองแรง
ดึกมันเข้าแยงสวยนี่
เจ้าไปสัมภาษณ์มาเขาเจ้าว่าอยู่หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่25หมู่บ้าน ตำบลนี้มี25หมู่บ้าน
เนาะประมาณนี้
อาชีพก็คือเฮ็ดเกษตรกรรม
เนี่ย25หมู่บ้านบ่
แม่น มีทั้งหมด25หมู่บ้าน แล้วก็เป็นเกษตรกรรม แล้วก็เว้าภาษาอีสานเบิดเลยเดะนี่
แม่นไปตลาดมาเขาเจ้าก็เว้ามีแต่ลาวอ้อยต้อย คนบ้านเรา
แม่น
เอาเฮ็ดให้มันเซาดูเอา โอ้ยปวดไหล่ นอนไข้3-4มื้อ
เออ
นอนไปจั่งใดปวดหลังวะนี่แหม มันส่วงบ่นั่น เลขามึง
เคลียร์ประเด็นดราม่าว่าเขาไล่ลงจากรถไปจั่งใดนี่
ไป
ผู้ใดไล่ลงจากรถ
นี่แหล้ว เขาเชิญให้ไปอยู่นักดนตรีบ่แม่นติหนิ
มอนักดนตรีเต็มแต่อยู่บ้านหลังเก่าคือเก่า
นักดนตรีเต็ม
อ๋อ คือเต็ม นักดนตรีมันหลายคนปานนั้นติ
เอานักดนตรีหลายคนมาสิ
เขาบ่ให้ไปนั่งท่า
โอ้เขาหวงที่นั่งคือหยัง
อืม
บ่ ฉันจะขึ้น
อย่าฟ้าวว่าทันได้อยากกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวมาหั่น
ถือบิลมาแล้วเบิ่ง
ตลาดนี่เจ้าได้มีกบแค่สี่ตัวเด้อ กบหน้าพร้อมบ่แม่นกบเลี้ยงนะคะ
เออนั่นแหละมันแซ่บ
กบหน้า
ถือบิลมาแล้ว อ๋อ เอาเงินมาทอน
บ่แม่นโอนเงินให้แหน่500ทอนมาพร้อม
โอ้ยทวนมาความหั่นน่ะ
<laughs>
เฮ็ดให้กินก็บ่แซ่บ
โอ้ชูรส
กระเทยกระเทยโง่ๆจังซี่มึงเนี่ย
เออเนอะ
บ่มีทอนดอกเอาหมายเลขมา
โอนไปให้เขาเลย1,000
ธนาคารอิหยังนี่
ของพ่อใหญ่ ราชสวนไทยกรุงเทพ
อืม
165
อืม
565
อืม
เห็นบ่8068
อืม500ติ
500
เจ้าจั่งเอามาให้ข้อย
โอเค
ไปแลกมาเด้อ มันสิลืม
ปวด
นางให้แต่คนนั้น
ถือ
บ่
คนนี้ไป
เครื่องบ่
เคยปวดจักเที่ย
นางให้คนนั้นคนนี้เอาเงินไปก่อนแล้วเขาก็บ่มาทอนนาง นางก็ลืมไป
เดี๋ยวฉันสิมาเบิกเงินอยู่นี่ฉันสิไปซื้อข้าวมื้อนี้ต้องได้ซื้อข้าวกับแก๊สอีกแล้ว
เบิกอีกแล้ว คือว่าเจ้าภาพเขาให้ข้าว30โล30สอบ3 สอบบ่มีติ
ใช่ หมดแล้วเด้ตั้งแต่พูด
ส่งไปรษณีย์กลับบ้าน
ส่งกลับบ้านติ
ส่งไปรษณีย์กลับบ้านหมูหา
ตั้งแต่เลยพุ่นค่ะหนู
<chuckles> อ้าว
เธอกินจังมือหรอคะ
บ่แม่น
หมู50โล
บ่แม่นตามสัญญาจ้างปกติมันต้องได้ข้าวได้
หมู 50โลบ้าน
เอาอันนี้มันเป็นของเตยค่ะเตยเขาไม่ได้หายนะคะ
หยังอยู่เดะ เพิ่นบ่ให้ข้าวติ
มันเป็นงานปิดวิกนะคะหนูไม่ใช่เจ้าแพบ
อ๋อ
ต้องถามผู้จัดการนะคะ
หมูหาจันฟังแหน่
ติ
หมู50โลน่ะนะ อัน ว่าเฮ็ดได้กินลงหม้อน่ะมื้อละ5โล
ติ
มื้อละ2โล3โลคันสมแล้วก็ทอดยามมื้อแลงไปสู่ผัวกิน
ติ
เออ
เบิดตาสาดเบิดตะเว้น
<laughs>
นักหางเคียงไปตัก ว่าจะยามน่ะตักหาตาตอน ไม่ยังคนไหนหมูมื้อละ5โลลงเสียสองเนาะมักไว้ทอดกินกับผัวยามมื้อแลงอยู่เต้นพุ่น
เออ เออ
มันเป็นเห็นเนาะ
หาง เคียงญาติตาผักเขากิน
ผู้ใดสิให้กินเนาะภาษาปากจังสิ คันปากดีๆก็ใส่กินน้ำอยู่
ก็บ่มุมตลกดอกเว้นแต่มานอนสาดน้ำตลกนี่ล่ะ
เออ
บ้านบ่เคยปวดจักเที่ยเดะ
มึงไปกัดแข้วกัดคางใส่เขาเฮ็ดหยัง มึงไปเลียปากใส่เขาเฮ็ดหยัง
ก็ไป
มึงอยากเขาติ
กะลีเทา
บอกมันนะมันไปดูดวงนำไผมื้อนั้น
สิไปดูดวงกับไผอีก
บ่แม่นมื้อนั้นแหม ฉันเว้าให้มะเดี่ยวฟังแล้วว่าอีสวยไปดูดวง
เออ
เฮ้ย
สวงไปดูดวงกับผู้ใดก่อน
ไอ้อ้วนนี่เด่นว่าลงไป นี่คนนี้พาไปมุ้ยเหม็นแห้ง
ฮะ
เออ <laughs>
คือว่าทุกแก่ทุกหม่องทุกแก่ ไม่ต้องเว้าอีหยังดอกร่อนท่วงเองเลย มานอยู่บ่ขึ้น
ได้บ่
ได้อยู่200-300
พระเอกท็อปก็ให้เงินอีก200เด้อล่ะ
เอาเขาก็จ้างเนาะสู่
นี่ทางหลังดู
เดี๋ยวกลับมาบอกว่าเลี้ยงหมูกระทะเดี๋ยวส่ำนี้ฉันถ่ายคลิปอยู่
เออ บ่ถือ ลงไปดู บ่
นั่นแหละ
บ่ขึ้นมาอยู่แล้วนี่ล่ะ
ไอ้หมอนี่ก็ต้องเห็น
เออนี่ล่ะ
โอ้ผู้หน่อยก็ไปเด่นตำ
ฉันไปแลกเงินมาแล้วบ่
ฮะ บอค่ะเดี๋ยวให้พ่อเราไปแลกมันของพ่อ น่าจะโอนให้น้องเรา
เอาสวกใส่จักบาทดูหมองกัน
ไหนมึงเนี่ย มึงไหน
บ่หม้องทางเทิงนี่ล่ะ
มาพ่อจะมาเบิกเงิน
อือ จ้า
นั่งเอาหืมหนู
อืม
โอ้
นวดนี่วางหยังบ่ค่ะ
<laughs> หวัง
อย่ามาอยากอย่ามาแต่งอยู่ซื่อ
วางหยังค่ะ ฮะ
<laughs>
นวดนี่วางหยังบ่ค่ะ
หวังทั้งเลียปากเลียคางใส่
เออ
<laughs>
ตะขี้เดียดเนาะมึงนะ
<laughs> มันขึ้นไปเลียเออไปเลียมานะมันขึ้นไปหน่อยคำแค้นกับไปเลียเขาจั่งซี้ล่ะ
อายเจ้าคือเป็นตาอัน จะคือเป็นตานี่แท้
อือ
บ่ มันแลบลิ้นเทิงหัวเจ้าเด้น่ะมึงแน่คนนึงว่าใจน่ะ
โอ้บ่ขึ้นสำนวนสามนางพุ่นเด้อ
ไปนอนให้คำแคนก็จั่งซี้ล่ะ
ติ
บ่
ไปเลียเขาไป
นางเอกก้อยก็นอน
สิกินคอเขา
เอ้ยกล้วย
อีก้อยอีก้อยมันปวดแขน มาท่านไปหาอยู่เรื่องนั้นท่านโทรมาอยู่
เขาทันได้มาจ้า
เออไคแน่เราสวย
ที่ว่าสิพาไปหาหมอเด้อทีหลัง
ไปนอนห้องแอร์เพิ่นเย็นดี
ว่าสิพาไปหาหมอเด้อทีหลัง
คือบ่ได้กินกาแฟบ่เก็บชิงแหมแต่ไข่บ่กินกาแฟแต่วันที่6พู้น
บ่
นี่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 ล่ะ นี่หม้องมันนั่น
ข้อยไปซื้อกบแล้วข้อยได้ปลารดนำได้สี่โตเพิ่นไปใส่ไส้มา
มันเป็นข้างเดียว
ได้ฮอดกบได้ฮอดปลารด
มันขาดเลยนี่
แม่น
อย่างดีเลย
บ่เก็บดินี่
มาได้ยินดังความจริง
หือ
มันดัง
มันเป็นเอ็นไหม
เอ้า
อืม
บ่อยากเว้าดอกเดี๋ยวต้องบอก
เจ้าสิเว้าเรื่องหยังยาย เว้าเรื่องดราม่าติ
บ่
ดราม่าอั่น
บ่เว้า
ซุมกะเทยตกรถเขาบ่ให้ขี่รถไปนำแหม
บ่ผู้ใดล่ะ
เอ้า ที่แรกอั่น
ผู้ใดบอกแม่ดู
รถ บัสแม่หญิงนี่เด้ ที่แรกเขาบ่ให้ไปนำ
บ่
เขาให้ไปขี่รถนำรถดนตรี
เออก็เลยได้ไปยื
นี่ไปขี่รถดนตรีเขาก็ไล่หนีอีก
กะเทยเนาะเขาก็สิ
เขาก็ ว่ารถเต็มแหม
อย่าบอกนะเป็นอีหลวย
ชื่อย่ออั่นนี่ล่ะ
สลวยสวยเก๋น่ะ
<laughs> มีโบว์คาดผมสีแดง
เออ
ไม่เกี่ยวกับฉันค่ะ กลางผ่าไป
เออ
ก็สร้างเด้อ
อีหยัง อีเสือลาย
เออ
อีเขียวเสวย
อุ๊ย มาผู้ใดคือเป็นตารักแท้ อีเขียวเสวย เขาร้องเรียนได้อยู่เทิงรถ
ยายดากลางผ่าไปลูก ไปกลางผ่าเด้อเดี๋ยวอีบอยมาว่าเด้อไม่เกี่ยวกับฉัน
บ่อยได้เดี๋ยวนี้
เออสิไปบอกมันคำนี้
มึงอย่าไปแต่งเขา มึงบ่ได้จ่ายเงินนั่นน่ะ อีสวย
แล้วแต่บอกเธอไปเคลียร์กันเอาฉันนั่งเต้นไงก็ได้ฉันไม่ได้ยาก
บ่อยเบิกบานบ่
มึงอย่าไปหาบอกเขา
แม่นค่ะ
เขาบ่ได้จ่ายเงินอย่า
เอาคือบ่เห็นมันมื้อนี้
ยังสิจ้างคนอื่นจ้างอยู่
ไปบอก มันไปนอนอยู่รีสอร์ทเลาะเลาะเรานั่นล่ะ
นี่เพิ่นว่าปีที่แล้ว
เขียว เขียว
ก็มาเพิ่นแล้วเพิ่นเปิดห้องมาให้นอนพวกแอดมินพวกหยังเขาเจ้าให้เปิดบ้านหลังนั้นให้นอน
ผู้ใดเปิด
เจ้าของที่
เพิ่นคือบ่เปิดให้หมู่ข้อยนอนแหน่นะ
เอ้าพวกเธอบ่มาเพิ่นว่าคันเปิดเขาเจ้าก็ให้นอน
เปิดตอนนี้ก็ได้มาเดียวนางอยากนอนนะ ไปบอกเลาแหน่
นั่นเด็กหมู่นั่นเด็กน้อยมันหัวแต่ออกมา
เด็กน้อยเขาไปนอนติ
แม่นเขาลาวเปิดแอร์ให้อย่างดีพุ่น
เด็กน้อยซุมใด
นี่เด็กน้อยพวกหมู่นี้ว่าหั่นนี่ ผู้ใดเกาะไอ้เก่งบ่กับไผอีก
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
อีแซกก็ไปนอนแต่อีแซกกวนกอกๆอยู่
อยู่ไส
อยู่นั่นล่ะห้องแอร์